สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับโรงเรียนในโลกเวทมนต์นั่นก็คือวิทยาลัยเวทมนต์โบบาตงส์ค่ะ คาดว่าอยู่ที่ไหนสักที่บนเทือกเขาของพีรานิสใกล้กับเมืองคานทางตอนใต้ของฝรั่งเศส อาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันนั่นคือโอลิมมักซิม หรือว่ามาดามมักซิมค่ะ ผู้มาเยือนจะตกใจตกตะลึงในความสวยงามของปราสาทที่ห้อมล้อมไปด้วยสวนประดิษฐ์และสนามหญ้าที่ตกแต่งให้เป็นภาพจำลองของภูมิทัศน์เทือกเขา ซึ่งสร้างด้วยเวทมนต์ค่ะ แม้ว่านักเรียนส่วนใหญ่ของวิทยาลัยโบบาตงส์นั้นจะเป็นชาวฝรั่งเศส แต่ก็ยังมีนักเรียนอีกจำนวนมากที่เป็นชาวสเปน โปรตุเกส ดัตช์ ลักเซมเบิร์ก เบลเยียม และโบบาตงนั้นมีจำนวนนักเรียนที่มากกว่าฮอกวอตส์ค่ะ ว่ากันว่าตัวปราสาทและเขตพื้นที่ของสถาบันได้รับการสนับสนุนโดยทองของนักเล่นแร่แปรธาตุนั่นคือนิโคลัสและเพอริเนลเฟลเมลซึ่งพบกันที่โบบาตงในช่วงวัยรุ่น รวมไปถึงน้ำพุอันงดงามที่ตั้งอยู่ใจกลางสวนของสถาบันที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติในการช่วยรักษาและคงความงามได้ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสถาบันนั่นเองค่ะโบบาตงนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับฮอกวอตส์มาโดยตลอดแม้ว่าจะมีการชิงดีชิงเด่นกันอยู่บ้าง เช่นในการประลองเวทไตรภา